อ่ะเรา ครับเคยเห็นแต่ในรูปหายากครับ เป็นถุงเนี่ยแหละครับ คงเป็นรายการเดียวในประเทศไทย ที่ เนี่ยพอได้จากซื้อมาจากบ้านเขาก็แพ็คแพ็คแพ็คใส่ถุง ปูนาค บวกลบว่ามานะครับ นะบวกลบว่ามานะครับ อ่ะมาดูอย่างอื่นกันว่าเขาจะมีพระอะไรอีก ล็อกเก็ตพ่อกันเขาแก้ว เหรียญ พระแก้วมรกตอันนี้เป็นเนื้อชิน อ่ะมาแล้ว ผมรู้สึกว่าแอดมินผมจะหารูปองค์เก่าให้ได้มาลุ้นกันนะว่าองค์เก่ากับองค์นี้องค์ไหนสวยกว่ากันครับ แอดมินผมหารูปเจอแล้ว
แอดมินติดต่อเข้าไปใน inbox
คือการดวงตกคนไม่มีวาสนาเนี่ยจะมีวาสนาครับ
เขาติดต่อไปใน inbox พี่แล้วแต่
องค์นี้คือองค์ล่าสุด ที่ผมมี องค์ไหนสวยกว่าครับเพื่อนๆ ฮะ นะครับองค์ไหนสวยกว่า เนี่ยคือองค์ที่นะองค์เนี้ย หน้าตา อ่าหน้าตา ไม่ เนี่ยองค์นี้คือองค์ที่ผมให้ลูกค้าไป ถ้าเทียบหน้าตากับองค์นี้ผมว่า ความคมคนละเรื่องนะ อ้าว ถ้าเวลาใส่ตลับ ก็จะประมาณนี้ถ้าองค์นี้ไปใส่ตลับแล้วนะก็จะประมาณนี้ครับ องค์ล่าสุดเมื่อสิบสองปีที่แล้วแสนสอง สิบสองปีที่แล้วนะครับแสนสอง อ่ะแอดมินนะเก็บเสียงหน่อยนะครับปิดประตูหน่อย มีพระเครื่องอะไรบ้างบ้านนี้เราไปดูกัน ชอบของเก่าโกใหญ่เท่าไหร่นี่ โกใหญ่หลวงพ่อเงิน นะครับ เอา สี่พัน อ่าเหรียญโกหลวงพ่อเงิน สี่พัน เหรียญจิกโกทำไมเขาตั้งชื่อว่าจิกโกนักเลงวัวลานใส่หมดครับ ตอนที่ผมอยู่โรงเรียนอะมัธยมอะโดนยิง คนส่งน้ำแข็งกลางหลังเต็มๆไม่เข้าเนี่ยฮะ ประสบการณ์สุดก็คือเหรียญจิกโก อ่าเหรียญนี้ สี่พัน บาท นะครับใครเอาพิมพ์ปิดไป พระแก้ว อันนี้ อันนี้ผมแบ่งให้เป็นเนื้อชินนะเจ้าของเลี่ยมเก็บไว้หมดเลย เนี่ยเนื้อชินมีอยู่กี่เหรียญไม่รู้ฮะ ผมว่าความสวยก็ น่าจะใกล้ๆกันหมดนะ เหรียญพระแก้วมรกตอันนี้เนื้อชินตะกั่วนี่ อ่ะแอดมินเก็บให้แฟนเพจนะครับ
เหรียญที่ผมสั่งสี่สิบแล้วสี่สี่
ครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วสนิมแดง ข้างหลังลงยันอรหังอ่ะถึงพี่ชูพันธ์นะ น่าจะจบถึงพี่ชูพันธ์ อ่า
พระแก้วนี่
เนี่ยอย่างเงี้ยหยิบมาปุ๊บ แท้ไหม ดูเนื้อของพระก็แท้แบเบอร์
มีปะ
เนี่ยความเก่าเก่าอย่างนี้เทียบกับอะไรเทียบกับยี่สิบห้าเนื้อดินไงอย่างที่ผมเคยบอก
มีกี่เหรียญนะ
สิบเอ็ดเหรียญมั้ง
สิบเอ็ดเหรียญถ้างั้นพี่บุญเลิศได้
อ่าเนี่ย
สิบสิบ มีสิบใช่ไหม
ลองนับที่สิบหรือสิบเอ็ดแอดมินลองนับ
อ่าถ้าสิบถ้าสิบ
เห็นไหม
พี่ชูพันธ์
เนี่ย เนื้อดินในยุคเดียวกันเขาก็จะมีความเก่าใกล้เคียงกัน มียี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินไหมอันนี้พ่อกลวยก็ได้ ในอย่างพ่อกลวยเนี่ยเห็นไหม ปีศูนย์กว่าเนื้อก็ใหม่กว่าเห็นไหมครับ แล้วเปรียบเทียบไล่เรียงจากความเก่าเราก็จะไม่โดนพระเก๊
ได้ค่ะโอนค่ะ
ได้ครับ
แอดมินไว้เลย
นะฮะ อ่ะมีอะไรอีกอันนี้เจ้าคุณนอ คือถ้าพระแท้ก็แท้ทั้งบ้านอ่ะเพื่อนๆสบายใจได้เหรียญ พ่อชม เหรียญพ่อจาดหลังพ่อชม เอออันนี้ ไม่รู้ปีไหนลองไปหาคนพื้นที่ต้องรู้ล่ะ พ่อจาดหลังพ่อชม นะครับ พี่ใหญ่พิชิตต่อได้ นะครับไอเราก็ไม่ใช่สายตรงเมืองปาจีนเพราะจาดหลังพ่อชมเอาห้าพันแล้วกัน สวยดี คือจริงๆอ่ะถ้าอยากจะรู้เนี่ย ถ้าผมทำการบ้านกด นะครับค่านิยมดูผมก็รู้แล้วอันนี้เปิดให้พี่ใหญ่พิชิตนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปมีพ่อแดง นะครับ โอ้โห ตลับยาหม่องพ่อเต๋อันนี้สวยกระไหลทอง แม่อันนี้สวยนี่ นะฮะ ต้องไปเหรียญพ่อชมแล้วครับ ถ้าทันพ่อจ่าสภาพนี้ก็ต้องมีหลายแสนนะ หนังเสือนี่ด้านหลังเป็นหนังเสือ พอคล้ายอ่ะ เมื่อวานให้เหรียญ ธาตุน้อยไปแล้วอันนี้ให้เหรียญกลมเพราะคล้าย
พ่อแดงเท่าไหร่
พอแดงเท่าไหร่ พอแดงก็สวยดี อ่าพี่ไปไล่บล็อกเอานะพอแดงเอาสามพันแล้วกัน พอแดงเอาสามพันบาท พี่ธีรพงศ์อ่าพอแดงเอาสามพันบาทครับ
ติดเสียงวัดแหลมที่ไหนติดตา
ปิดตาเสียแหลมวัดไหนหลวงพ่ออะไรสร้างเดี๋ยวต้องไปไล่หาดูอันไหน ใจเย็นใจเย็นอ่ะอันนี้เอาสามพันพ่อแดง พอเที่ยงพอเที่ยงนี่น่าจะเป็นบ้านไผ่ป่ะ วัดเขากระโดงบุรีรัมย์ อ่าครับพี่สุรเชษฐ์อ่ะเนี่ยผมมีให้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ เขาเรียกบล็อกธรรมดานะครับ
รับยาหม่องเท่าไหร่
ตลับยาหม่องอันนี้ เอาแบบแบ่งปันเลย เอา สี่พันห้าร้อย กระไหลทองแพงกว่าลมดำ อันนี้เอา สี่พันห้าร้อย ครับหลวงพ่อกล้วยอ่า นี่ องค์ไหนหลวงพ่อกลวยผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนบรรยากาศคุยกันในสภากาแฟ คุยเรื่องพระเครื่องกันในสภากาแฟแฟนเพจผมที่อยู่ในไลฟ์ก็จะบอกประสบการณ์ต่าง
สี่พันจบไหม
ๆคืออะไรอะครับ
ตลับ
สอบเข้าคือเอาง่ายๆนะ
ต้องไม่ตาก่อน
หลานผมอะใช้เหรียญดวงกับน้ำมันพ่อพินอะต้องลองใช้ดู แม่องค์นี้ พ่อกลวยหรือ พ่อกลวยหรือ นะครับ แต่เนื้อหาสาระก็คล้ายๆพ่อกลวยละ พิมพ์คล้ายวัชนะสงคราม แน่นอนครับถ้าไม่ใช่ศิษย์อ่ะท่านสร้างเหรียญที่เป็นรูปอาจารย์ไม่ได้หรอกครับ อ้าวล็อกเก็ตหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วมีอันนี้ปิดตาหลวงพ่อยุ้ยบางกะปิ
เอาเอาเอาเหรียญนั้นนะ
อันนี้พ่อโตวัดบ้านกล้วย พอเวลาผมเจอพระหล่อเนื้อเนี้ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมนึกถึง รูปรูปหล่อพ่อเดิมอ่ะ นี่ครับ พ่อโตวัดบ้านกล้วย พิมพ์อุ้มบาทกระถือบัว พ่อแช่มดอนยายหอม เก่งด้านไหนทุกด้านแหละครับ อันนี้สิงห์พ่อกลวยสิงห์คอยาว สุดยอดถ้าใคร ที่ถามแบบนี้นะเอาไปดูตัวอย่างเนี่ยสุดยอดสุดยอด
โจบอกว่าเหรียญสามดวง
อ่าอันนี้พี่โจ๊กใช้อยู่ นะครับพี่โจ๊กนาเกลือแน่ ต้องบอกว่าเป็นพี่ชายที่ผมเคารพนับถืออีกท่านหนึ่ง อันเนี้ยที่ต่อโค้ดเนี่ย เนี่ย เขาบอกอันเนี้ย เป็นพระแผงตัดแล้วต่อโค้ด รุ่ง เป็นของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เนี่ยคุณดูนะเนี่ยพระราชการเนี่ยตัด ตัดเก่าแล้วต่อโค้ดตรงนี้ว่ารุ่งเนี่ย เนี่ยเขาบอกเนี่ยเป็นของหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ถนัดเกจิองค์ไหนที่สุด ดูพระไม่ใช่ทำกับข้าวครับได้ทุกอย่างแล้วครับ เนี่ยต่อโค้ดรุ่งหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ อ่าเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยของพ่อรุ่งนะก็ต่อโค้ดไว้ นี่ วัดระฆัง เห็นไหมมีระฆังแล้วเป็นรูปสมเด็จโต ต้องเช็คกับแอดมินเลยอันนี้ นะครับอันนี้ นะอันนี้ ใคร อ่าสมเด็จพ่อเงินแม่สุดยอด สมเด็จปกโพพ่อเงิน มีปีกกว้างอันนี้เอาพันห้า ใครที่แขวนพระพ่อเงินเนี่ยผมบอกเลย คุณเป็นคนฉลาดในการใช้พระ พ่อเงินอายหอมเนี่ยเก่งมากเหนือจรดใต้นะครับ พลังจิตพ่อเงินเนี่ยสบายใจได้ พ่อยุ้ยบางกะปิ นี่องค์นี้ เอาเจ็ดพัน ปิดตาหลวงพ่อยุ้ยไว้บางกะปิเอาเจ็ดพัน ใครที่รู้จักพระแบบนี้คุณคือคนที่ นะฮะ เล่นพระมานานพอสมควร คือผมจะไปหาเรื่องเพราะเพราะกวยเนี่ย อาจารย์วุฒิเชื่อป่ะ ผมได้จากบ้านหนึ่งมาเลยนะผมยังคุยกับสายหลวงพ่อกวยไม่รู้เรื่องเลย
สิ่งเท่าไหร่
สิงเอาสองพัน ผมยังคุยกับสายพ่อกวยไม่รู้เรื่องเลย จะคุยยังไงอะ พระท่านสร้างเยอะถ้าใช้ความเก่า ใช้ลักษณะของเนื้อเป็นหลักเกณฑ์อะ
ที่
ครับพี่สมภพนะฮะนี่ อันเนี้ยคือมีปีกพิเศษนะครับมีปีกพิเศษกับไม่มีปีก
สมเด็จ สมเด็จพ่อเงินหนึ่งพัน
ใครเป็นคนขอ สมเด็จพระเงิน อ่ะเปลี่ยนกติกามาเป็นผมเอ่ยปุ๊บใครปิดก่อนคนนั้นได้ไป
ตอนนี้เหลือสิ่งพ่อกลวยสองพันค่ะหลวงพ่อแดงค่ะ
สิงห์พ่อกวยสองพันครับ งั่งเนี่ยสุดยอดของความคงกระพันชาตรีครับ คนเนี่ยงั่งเนี่ยเป็นพระชัย ตั้งแต่สมัยอยุธยาที่ศักดิ์สิทธิ์ วงการพระเครื่องนี่แหละมาเล่านิทานดูเสมือนว่างั่งเนี่ยเป็นสายเวทมนต์สายดำ
เดี๋ยว อ่าคนถามสิง
อ่ะอันนี้พี่
คนถามสิงเขาต่อพันห้าแต่พี่ไตรลงปิดสองพันคือ
พี่ไตรลงอ่ะปิดสิง
อ่ะปิดสิงแต่คนที่พี่วิชาธรอ่ะแกก็ถามสิงแต่แกต่อราคาเหลือพันห้า
เอาอย่างนี้ผมให้พิเศษหนึ่งกรณี ผมเชื่อว่า นะครับพี่ไตรลงอ่ะรู้กันดีพี่ไตรลงครับนะ ถ้าเกิดว่าพี่วิชาธรเนี่ย ปิด สองพันน่ะ ให้เขาไปเนอะพี่ไตรลงเนอะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรายอื่นกันพี่วิชาธรถ้าพี่วิชาธรปิด สองพันน่ะ ผมให้ไป
เพราะพี่ต้องปิดแล้วค่ะมันหลายคน
อ่าพอพี่ถามอ่ะแต่ถ้าพี่ไม่ปิด นะให้พี่ไตรลงไป สิงห์ว่ากวยสวยๆนี่เลย
หนังสือพา
ที่สุดของแจ้ เหรียญหลวงพ่อชุ่มวัดธรรมเดือรุ่นแรก
หลวงพ่อแดงสองพันได้ไหม
นี่ พี่ไตรลงสนใจไหม เนี่ยเหรียญที่หายากพอๆกับหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ เสมาพระชุ่มสองสี่หกเก้า พี่ไตรลงเนี่ยผมบอกเลยและเอาไม่แพงด้วยถ้าพี่ไตรลงสนใจ นี่มอบให้กับคนที่เก็บเหรียญเก่าและสายเหนียวเมืองราชบุรี
อ่าเจ้าคุณน้อย
ยาก ไม่หลังไม่มีตัวหนังสือเลยยังสามหมื่นกว่าบาทเลย สวยๆสี่แสนแต่สำคัญคือไม่มีของหายากพอๆกับเหรียญหลวงปู่เทียนวัดป่าไก่ เนี่ยถ้าพี่ไตลงเอาเนี่ยเห็นไหมผมว่ากำไรสองพันเนี่ย อ่ะถ้าเอานะครับจัดให้ไปหายากจริง ล่าสุด น้องชายสุดรักผมจะโอ๊ตบ้านโป่งเจ็ดขายไม่ได้หลายหมื่นอ่ะเจ็ดหมื่นมั้ง
อีกแล้วสองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
สุดนิดเดียว พี่เล็กบอกไม่เอาผมเอานะ เนี่ยเพราะเมื่อกี้เนี่ยครับ อ่าเพราะเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยพี่ใจลงเขาปิดสิ่งเพราะกลวยไงแต่เราให้คนถามไป โหหายากจริงเหรียญพระชุ่มปีนี้สองปีแล้วมั้ง
เขาส่งถ้าไม่เหลือนะ
ใช่หายากหายากพอๆกับบูเทียนป่าไก่อ่ะ เอาจะทำอะไรกับสมเด็จเจ้าคุณนอก็ทำมา
พี่ภาสกรต่อ ถ้าพี่ปอไม่รับก็ต้องเป็น ต้องดูพี่ภาสกรแกรับราคาสามพันไหม
แต่อันเนี้ย สุดยอดอ่ะ โหมันไม่มีมันมันไม่มีของให้เห็นนี่ดิครับเหมือนปูเทียนป่าไก่อ่ะปูเทียนป่าไก่นี่ศึกสภาพไหนก็หลายหลายแสน ขอดูเจ้าคุณนอแบบชัดๆ สายลุงเจ้าคุณนอ อ่าฝังตะกรุดด้วยเหรอ สวัสดีครับ อ่า พระแท้เนี่ยเวลาเรานำมาวางแบ่งปันเรามีความสุขนะแต่วันนี้ รูปหล่อหลวงปู่สวง เนื้อนวะโลหะ หยิบมาเงี้ยมาเนี่ย คือแท้ตาเปล่า เนี่ยพระเนื้อแบบนี้หยิบขึ้นมานี่แท้ตาเปล่าครับ หล่อออกมา คล้ายกับเนื้อวัดสุทัศน์ พ่อสง่าผมมีเยอะครับพ่อสง่าท่านเก่ง อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเที่ยงบุรีรัมย์ นี่วัดเขากระโดงบุรีรัมย์ สายบุรีรัมย์อยู่ไหมมากินตับผมไป รูปหล่อนวะครับพี่ศิรา รูปหล่อพ่อเที่ยงวัดเขากระโดง นี่แอดมินผมดูพระไม่เป็นไม่รู้ว่าองค์ไหนสวยไม่สวยนะเอาง่ายๆรูปหล่อหลวงพ่อเที่ยงวัดเขากระโดงองค์ละสี่ร้อยบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป ร้อยปีเป็นอย่างต่ำ
ปู่ปิดปู่เที่ยงโอเคพี่บ้านที่ดินมาละ
ครับอ่ะพี่บ้านที่ดินปิดก่อนเอาองค์สวยไปเลย สายเขาจะรู้ก็ไม่รู้ว่ามีคนบุรีรัมย์อยู่ในไลฟ์ผมหรือเปล่า นี่ อันนี้ต้องบอกว่า เป็นร้อยปีอะนะครับ
ยี่ห้าไม่มี
ครับพี่กมลชัยคือคนที่เป็นคนพื้นที่เขาจะรู้ดี อ่ะสององค์ ก็เหลือสององค์สุดท้าย นะครับ อันนี้ เอาสามพัน ไม้แกะ
ขอบคุณไว้แหละ
ใช่ อันนี้เก่า เอาสามพันบาท ไม้ที่เอามาแกะต้องเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ เก่าไหมเก่าเอา พอคล้าย วัดสวนขัน เขาเรียกว่าบล็อก อึเออยังไงคือบล็อกอึอ่า ใช่ครับ คืออันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยสระอิ เนี่ยมีกลมๆเขาเรียกบล็อกสระอึ เล่นกันปีศูนย์ห้า นี่วัดจันดีพอคล้าย นะมีทั่วไทยครับ พี่คณิสอนปิดสี่ร้อยอ่ะเรียบร้อยเหลือองค์เดียว
หนึ่ง เหลืออีกลูกหนึ่งลูก
ท่านเก่งนะเพราะเที่ยงคุณ search Google ดูดิ ผมมีความ ชักจะชอบพระวัดนี้แล้วสิวัดใหม่เมืองจันทร์เนี่ย ผมได้วัตถุมงคลวัดใหม่เมืองจันทร์เนี่ยหลายครั้งมากนะผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างอะ แต่วัดใหม่เมืองจันทร์เนี่ยออกวัตถุมงคลเนี่ย เป็นเหรียญพระพุทธมั่งเป็นอะไรมั่งเยอะแสดงวัดเนี้ย เด็กเก่ง ศิวลีวัดใหม่เมืองจันทร์ วัดนี้ของเมืองจันทบุรีออกวัตถุมงคลเยอะ แสดงว่าวัดเนี้ยต้องไม่ธรรมดา และเป็นศิวลีเนื้อเงินด้วย
อืม
อ่าไม่ใช่เนื้อทองแดงนะเนื้อเงินด้วย ปิดตาเพราะยุ้ยบางกะปิครับ
ปิดตาพูดปิดตาแล้วน่ารัก
ใช่ไหมนางกวักมวมจก็ของวัดนี้ใช่ วัดเนี้ยไม่ธรรมดาหรอกครับสร้างเหรียญเนื้อเงินได้หลายอย่างทั้งนางกวักทั้งศิวลี
ปิดสามพันอ๋อปิดไม้แกะเหรอ คะ
ไม้เสาโบสถ์แกะในเสาโบสถ์เนี่ยสวดอะไรเข้าไปสวดพานยัดสวดอะไรเข้าไปทำพิธีปั่นปาฏิโมกข์หลายอย่าง ศักดิ์สิทธิ์ เขาก็เอาไม้เสาโบสถ์เนี่ยมาแกะตามรูปพระประธานในโบสถ์อันนี้มีอยู่ในบ้านเนี่ยนะ คิดสิครับว่าบวชนาคสวดยัดก็สวดในโบสถ์
อืม
ปั่นปาฏิโมกข์ก็ปั่นในโบสถ์
อ่าราคาพ่อขาย
พอขายเอาห้าพันห้า พอคล้ายเอาห้าพันห้าปู่สวงยังไม่ได้เปิดราคา นี่รูปหล่อปู่ปู่สวงรุ่นแรก เนี่ย ปู่สวงเนี่ยพระแท้ๆของท่านไม่ได้ถูกเลยนะครับ ปู่สวงเทวดาเล่นดินเนี่ย เนี่ยอันนี้เนื้อนวะรุ่นแรกด้วยตกก็ตกเอาแปดพันแล้วกัน
ปู่สวงหนึ่งแปดแปดพัน
เอาแปดพันน่ะพี่ครัวในห้อยตกก็ตก พอขายห้าพันห้า อ้าวพ่อลุงเอาสี่พัน พ่อลุงว่าท่ากระบือเอาสี่พันราคาที่ผมเปิดให้ทุกคนสามารถเช่าได้หมด